วันนี้หนาวแรงวันสุดท้าย พร้อมรับอากาศหนาวเย็นก่อนอุณหภูมิอุ่นขึ้นเล็กน้อย จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศหนาวเย็นสั่นสะท้านจนถึงค่ำวันนี้ หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ 13 มกราคมเป็นต้นไปอุณหภูมิเริ่มขยับสูงขึ้นเล็กน้อย 1-2 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นจะค่อยๆ ขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ 2-4 องศาเซลเซียส จนถึงวันที่ 17 มกราคม ลมหนาวพัดเบาลง ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัส บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีหมอกหนา นอกจากนี้ฝุ่นละอองหมอกควันจะมีการสะสมเพิ่มมากขึ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสุขภาพเอาไว้ด้วย นอกจากนี้พบสัญญาณว่าบริเวณภาคเหนือตอนบนจะมีอากาศแปรปรวนในช่วงวันที่ 16-17 มกราคม โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกันระวังผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร ส่วนบริเวณภาคใต้การกระจายตัวของฝนยังคงมีน้อย คลื่นลมทะเลมีกำลังอ่อนลง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศ และเตรียมตัวรับมืออย่างต่อเนื่อง